ค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่แถวสำเพ็งเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเหล่านี้เนี่ยไปตกอยู่ในมือของนายทุน หรือที่เราเรียกว่า ทุนอามาตย์นั่นเอ่อทุนสามานหรือว่าพวกอามาตย์นั่นเอง
ค่ะ
อ๋อครับ
ดังนั้นนะครับเมื่อ เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ ชาวนาเนี่ยก็ไม่ได้รับเงินจริงๆ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรามาดูว่า เขาบอกว่าราคาเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทที่ประกันไว้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ราคาเนี่ยนะครับมันสูงกว่านั้นได้ หมายความว่าราคาราคาประกันของเขาเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การซื้อขายทั่วไปเนี่ยมันก็จะอยู่วิ่งระหว่างหกพันกับหนึ่งหมื่นใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่สามารถที่จะทำให้ราคาข้าวเนี่ยมันสูงได้กว่าหนึ่งหมื่นบาท นะครับ อันนี้คือการประกันนะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการรับจำนำบ้าง
ครับ
เป็นนโยบายของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะฮะจริงๆแล้วพรรคไทยรักไทยก็เคยทำในอดีตนะครับ ตอนนั้น
นายกของท่านทักษิณ
ค่ะ
ผมจำได้ว่าประกันอยู่ที่
นะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ประกันอยู่ที่
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมครับ
ครับ
สมมุติว่าราคาราคาตลาดอยู่ที่ หกพัน เหมือนเหมือน
เหมือน
การ
เหมือน
รัฐบาล
รับจำน
รับประกันราคาข้าวค่ะ
คุณทักษิณนะอ่าครับ
ำใช่ครับ ทีนี้รัฐบาลก็บอกว่า พี่น้องชาวนานะก่อนวันที่สามกรกฎาคมนะฮะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาก็ได้หาเสียง ซึ่งมานมนานแล้วว่า
ค่ะ
ประกันราคารับจำนำที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทีนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเกษตรกรขายในท้องตลาดได้แค่ หกพัน ใช่ไหมฮะคือจริงๆเขาไม่ขายหรอก
ค่ะ
เพราะว่าคนขายเขาย่อมต้องขายตามที่รัฐบาลรับจำนำใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาข้าวเนี่ยไปขายให้กับให้กับโรงสีที่เข้าร่วมโครงการใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องเป็นโรงสีที่เข้าร่วมโครงการนะครับ เพราะจะได้จะต้องมีข้อตกลงมีเงื่อนไขกันเนี่ย ดังนั้นสามารถจะขายได้ในราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
ทีนี้ถามว่าการรับจำนำเนี่ยนะครับ จะขายสูงกว่านั้นได้ไหม
อืม
คือตอนนี้เนี่ยนักวิชาการที่ผมติดตามเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นการผูกขาดใช่ไหมรัฐบาลผูกขาดซื้อ
อ่า รัฐบาล
ค่ะ
แต่เพียงเจ้าเดียว
ผูกขาดแต่เพียงเจ้าเดียวนะครับ
แล้วแล้วลักษณะนี้ทำไม่ได้ แล้วก็มีการไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะว่าผิดมาตราแปดสิบสี่วรรคหนึ่ง
บอกว่าผิดรัฐธรรมนูญ วงเล็บหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับถูกครับ
ดังนั้นเนี่ย ไม่จริงครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอกชนเนี่ยสามารถคุณสามารถที่จะแข่งซื้อกับรัฐบาลได้ นะคุณถ้าคุณต้องการซื้อเนี่ยคุณจ่ายในราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ได้ หรือคุณจะขายมากสูงกว่านั้นก็ได้นะเกษตรกรก็ย่อมขายให้คุณอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่ว่าลักษณะผูกขาดนั้นนะคงตกไป ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อ เมื่อเกษตรกรเนี่ยเอาไปจำนำใช่ไหมครับแล้วรัฐบาลเขาก็มีเงินเอ่อโทษทีครับมีข้าวในคงคลังนะไม่เหมือนไม่เหมือนรับประกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารับประกันนั้นคือไม่มีไม่มีผลผลิตเลยนะครับคือ
คือรับประกันนี้ไม่มีข้าวมาเลยนะอาจารย์
คือไม่ได้ไปโชว์ค่ามีแต่ตัวเลข
ใช่ครับมีแต่ตัวเลข
ค่ะ
อืม
ครับทีนี้ ในการรับจำนำเนี่ยนะครับมันจะมีข้าวข้าวอยู่ในสต็อกของโรงสีใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วรัฐบาลเองก็จะมีที่เก็บข้าวด้วยใช่ไหมที่นครสวรรค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลเขาก็มีสต็อกข้าวอยู่
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าทำไมนักวิชาการก็ดีนะครับสื่อบางสื่อก็ดีพยายามที่จะออกมาจะออกมาขัดขวางใช่ไหมครับ
ค่ะ
อิจฉาชาวนาหรือเปล่าจริงๆผมว่าเขาคงไม่อิจฉานะครับแต่เขามองว่านะผู้ที่ออกมาเขาบอกว่าข้าวเนี่ยไม่ควรขายเกวียนละ แปดพัน บาท
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราเรียกร้องว่าถ้าเป็นอย่างนี้อาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยอาจารย์เคยเข้าไปสำรวจไหมว่า เคยถามชาวนาไหมครับว่า กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมาเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหน นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับในตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่า ต้องเปิดใจกว้างต้องเปิดโอกาสให้กับพี่น้องชาวนาซึ่งที่เขายากลำบากแล้วก็จะมีลืมตาอ้าปากขายข้าวในราคาที่สูงขึ้นตามที่รัฐบาลรับจำนำในขณะนี้เนี่ยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นผลดีทีนี้ผมอยากจะกลับมาตรงที่ว่ามันมีผลเสียไหมในการรับจำนำกับรับประกันเนี่ยนะครับ
อ่า นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะคือเป็นประเด็นที่อยากจะถามอาจารย์เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านนักวิชาการอย่างอาจารย์นิด้าก็ดีอาจารย์ธรรมศาสตร์ก็ดีนะคะที่ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเขาพยายามจะมองว่ามันเป็นผลเสียต่อภาคเอกชนแล้วก็ผู้ประกอบการแต่ทีนี้เมื่อโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเมื่อมองและเกษตรกรมองว่าเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรแต่ผลเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรมันสามารถแก้ไขอะไรได้ไหมอาจารย์
คือเขามองว่าเขามองว่าผลเสียก็คือว่าต่อไปเนี่ยนะครับจะจะจะไม่มีการเอ่อจะไม่สามารถที่จะผลิตข้าวนะครับและไม่สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการใช้งบเอ่อรัฐงบภาษีของประชาชนเนี่ยนะครับมาทุ่มมาช่วยเหลือตรงนี้มันจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยเหมือนกับว่า
ค่ะ
เจ๊งไปเลยอาจารย์คิดยังไงครับ
ใช่ครับสูญเสียตรงนี้ไปแต่ในมุมมองเนี่ยนะครับมองว่าเมื่อชาวนาเขามีรายได้เนี่ยนะครับมันก็เป็นภาษีใช่ครับอันนี้ผมไม่ไม่เถียงนะครับแล้วที่เขาบอกว่าบิดเบือนบิดเบือนตลาดใช่ไหมบิดเบือนราคา
ครับ ครับ
ค่ะ
ตลาด
เขาบอกว่าทำให้กลไกตลาดมันเสียหายไปครับอาจารย์ครับและราคามันสูงเกินจริง
ใช่ครับ
อาจารย์คิดยังไงครับ
ก็คือในมุมมุมนี้นะครับการแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นการรับประกันนะครับหรือว่ารับจำนำมันเป็นการบิดเบือนตลาดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นะเพราะว่ามันเป็นการแทรกแซงแทรกแซงเนี่ยเขาต้องการที่จะช่วยเหลือคนในประเทศเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวไร่ชาวนาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยนะครับให้
อืม
ค่ะ
มีรายได้มากขึ้นนะครับ
อืม
การประกันการรับประกันก็บิดเบือนนะครับนะและไม่สามารถจะทำให้ราคาข้าวสูงกว่าที่ราคาประกันที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับคือ หนึ่งหมื่น บาทของพรรคประชาธิปัตย์นั้นนะครับ
ประชาธิปัตย์ค่ะ
นะแต่ตรงนี้เนี่ยเมื่อเมื่อเงินเนี่ยนะครับมันเข้าไปนะครับอยู่ในมือของพี่น้องชาวไร่ชาวนา อย่างที่ได้เรียนว่าพี่น้องชาวไร่ชาวนาก็จะมีเงิน